ก็ผมว่าปีนี้ก็ผ่านมาหลายปี ปีนี้ก็ เห็นว่ามีความเหมาะสมนะครับ ทั้งสองรางวัล ทั้งสองท่านก็ ผมก็ได้มีโอกาส ที่ได้รู้จักมาหลายปีก็ คิดว่า ก็ท่านผู้ที่ตัดสินใจคัดเลือก ปีนี้ก็คงจะทำได้ถูกแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ทั้งสองท่านก็อย่างที่ว่าเราก็เห็นไปปฏิบัติงานไปทำอะไรให้กับส่วนรวม โดยไม่ได้คิดหวังผลประโยชน์ ส่วนตัวนะฮะเห็นมาตลอด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งสองท่าน ในสาขา การก่อสร้าง สาขาการทำอาหารนะครับ นามสกุลเมื่อกี้นามสกุลอะไรนะคุณ คุกไม่ใช่นะที่ว่าคุณปิยาจะเปลี่ยนให้เป็นอะไรนะคุกแต่คุก <laughs> งั้นเป็นผมเสนอเป็นแสงโภชนาเลยได้ไหม <laughs> ส่วนทางของคุณทางคุณสนอนะชื่อจริงนี่เพราะมากเลย <laughs> คุณสนอก็เป็นอะไรทางการ แสงโยธาอะไรอย่างนั้นนะครับ <laughs> ครับ ครับ ก็ผมคิดว่าอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้มาร่วมงานของท่านที่นี่นะฮะ ช่วงมกราน่าจะไปแล้วนะฮะ ก็จะถือโอกาสนี้ผมและภรรยาขอ กราบลาทุกท่านนะครับ ถ้าเจอก็เจอกันอีกก็เจอแต่ว่าก็เป็นการกราบลาในแง่งานพิธีแล้วกัน เพราะคิดว่าอาจจะไม่มีโอกาส ก็เป็นเวลาเกือบ6 ปี <coughs> นะฮะ ซึ่งนานมากเพราะว่าจริงๆแล้ว ในตำแหน่งราชการ อย่างนี้เนี่ยเต็มที่เนี่ยเขาให้4 ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือนอกประเทศ ถ้าจะต่อเนี่ยต้องเป็นเรื่อง ต่อได้ทีละ1 ปีเท่านั้น แล้วก็ต้องต่อด้วย มติคณะรัฐมนตรี ซึ่งทางผมเองก็ได้ขอต่อไป2 ครั้ง ผู้ใหญ่เขาก็เห็นชอบก็ไปเสนอคณะรัฐมนตรีต่อทั้ง2 ครั้ง ซึ่งถ้าท่านดังนั้นคงไม่ต้องถามผมว่า ชอบไหมที่อยู่ที่นี่ คงไม่ต้องถามใช่ไหมครับ ทีนี้มันก็มีเหตุผลหลายเหตุผลที่ทำไมถึงชอบ ก็แน่นอนก็ มีหลวงปู่นะครับ มีวัด <coughs> ดีๆนะครับอยู่ที่นี่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าผม เห็นว่าคนไทยที่เนี่ยเป็นตัวอย่าง ของคนไทยในต่างประเทศนะครับ เรามีประสบการณ์เยอะในกระทรวงการต่างประเทศที่เราไปบริการประชาชน ที่เนี่ย ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ผมอยู่มาพวกท่านเนี่ยไม่เคยสร้างปัญหาให้ผมเลย เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่งนะครับ แต่จริงๆครับไม่มีเรื่องไม่มีราวไม่มีอะไร ที่อื่นๆเขาก็มีของเขาไปบ้างของเราเนี่ยรักกันดีมากนะครับ ก็เป็นโชคดีของผมกับภรรยาแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าถ้ามีปัญหาแล้วจะไม่แก้ก็แก้ปัญหาที่เกิดเล็กๆน้อยๆทั้งสิ้นครับไม่มีเรื่องอะไรให้เราต้องกังวลเลย ผมไปประชุมที่ไหน เราก็จะยกตัวอย่างเสมอว่าคนไทยที่นี่เป็นตัวอย่างคนไทยที่ดีที่สุดที่หนึ่งนะฮะแล้วก็รักใคร่กลมเกลียวนะครับ อันนี้ก็ นิดนึงขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยคุณโอม ลุกขึ้นยืนนิดนะฮะ คุณโอมเป็นท่านเจ้าหน้าที่หัวหน้าฝ่ายกงสุลคนใหม่นะมีอะไรก็ แล้วก็ขอ มอบเป็นผู้สมัคร คุณพ่อดีเด่นปีต่อๆไป <laughs> นะครับเพราะว่าที่สถานทูตไม่มีใครเลยเป็นคุณพ่อตอนนี้ไม่มีนะไม่มีมีคนเดียวครับ <laughs> ครับเชิญนั่งได้ นะครับก็ การบริการของเราก็จะมีไปเรื่อยๆนะครับ บริการใหม่ที่กำลังอยู่ในช่วงจะทำสำเร็จคาดว่าจะสำเร็จในเวลาไม่นานคือเราจะรับบัตร <coughs> ที่นี่เขาเรียกบัตรพิน อีกหน่อยท่านไปสถานทูตพกเงินไปไม่พอลืมเอากระเป๋าลืมเอาเงินสดไปก็จะใช้บัตรพินจ่ายได้ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยติดอยู่ที่ เจ้าของ กระเป๋าสตางค์ของหลวงคือกระทรวงการคลังยังคงต้องแก้ไขอะไรอีกระยะหนึ่งนะฮะ แค่ว่าอีกไม่นานจะทำได้แล้วก็เป็นที่แรกอาจจะเป็นที่แรกในโลกด้วย หมายความว่าที่แรกในบรรดาสถานทูตไทยในโลกเพราะว่าผมพยายามผลักดันมาจะ6 ปี ยังไม่สำเร็จแต่อีกไม่นานแล้วครับผมว่าปีหนึ่งอะไรประมาณนี้น่าจะสำเร็จก็เป็นบริการเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อความสะดวกของท่านนะฮะมีอะไรก็บอกต่อๆกันแล้วก็บัตรประชาชนก็ทำได้แล้วนะครับตอนนี้เราก็มีบริการใหม่ <coughs> ชื่อว่าบริการ สายร้อนหรือ Hot Line นะครับ มีปัญหาใดๆทุกเรื่อง ทุกเรื่องเห็นไหมท่าน สมมุติว่าบอกว่าดิฉันอยากจะทำแกงเขียวหวานเพราะจะต้องใส่เครื่องแกงมีอะไรบ้าง เป็นต้นนะ และสามารถโทรได้24 ชั่วโมงด้วยนะครับ ใครมีปากกาก็จดใครไม่มีก็เดี๋ยวก็หามาขออีกทีได้นะครับ 062 366 9832 062 366 9832 นะครับจะมีเจ้าหน้าที่เปลี่ยนหน้ากันไปรับอันนี้เป็นนโยบายของล่าสุดของรัฐบาลและของกระทรวงนะครับว่าเผื่อท่านมีอะไรเบอร์นี้จะต้องติดตลอด 062 366 9832 นะครับมีอะไรก็เชิญนะครับเราจะบริการเต็มที่นะครับขอบคุณครับ
วันนี้เบอร์โทร